สวัสดีค่ะทุกคน เวลามีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็ลดราคานะคะ ก็มีความล่อตาล่อใจมากๆนะคะ เพราะว่าปูก็อยากจะได้นำมาทดลองใช้ดูนะคะ ก็ปูก็เลยต้องจัดมานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะซื้อมาเนี่ยปูก็ไปอ่านรีวิวก่อนนะคะ ที่เขาได้มาให้คะแนนกับผลิตภัณฑ์ตัวที่ปูอยากจะใช้เนี่ยเขาให้กันประมาณกี่ดาวนะคะ เพราะว่า คือปูจะไม่ตัดสินใจปุ๊บปั๊บแล้วก็ซื้อเลย เพราะว่าปูยังไม่เคยใช้มาก่อนปูยังไม่รู้ข้อมูลว่าเขาดีหรือไม่ดีอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ปูก็จะทำการไปอ่านดูก่อนนะคะ ข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อว่าคนที่เขานำไปใช้จริงๆเนี่ยเขาประเมินกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้ประมาณกี่ดาว ถ้าเกิดอยู่ในระดับ 4-5 ดาวเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ ปูก็เลยถึงต้องตัดสินใจนำมาลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่ซื้อเจ้าตัวนี้มานะคะ เพราะว่าคือนอกจากจะลดราคาแล้วเนี่ยก็เป็นแบรนด์ระดับ high-end เลยนะคะ ปูก็เลยมีความแบบน่ามีความที่จะเอามาลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าปูก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่ ใช้จำเจเหมือนกันบ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆมาแล้วก็ราคาเนี่ยไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ใช้ดีเนี่ยก็อยากจะมีความลองมาใช้นั่นเองนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าเป็นตัวไหนนะคะทุกคน แต่คิดว่านะคะปูแต่ก่อนเนี่ยปูเคยคิดนะคะว่าเวลาเราล้างหน้าเนี่ยใช้อะไรก็ได้นะคะ คือไม่เห็นจำเป็นต้องซีเรียสเลย ล้างหน้าไปเดี๋ยวก็ต้องล้างน้ำเปล่าออกอะไรเงี้ยนะคะ เคยคิดนะคะ เพราะว่าใช้สบู่เอยอะไรเอยอย่างเงี้ย คือไม่ต้องซีเรียสอะไรเงี้ย แต่พอได้ปรับเปลี่ยนแนวความคิดเนี่ยมีความรู้สึกว่าพอมาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็เหมาะสำหรับผิวหน้า แล้วก็เวลาล้างหน้าเนี่ยไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งเนี่ย แล้วก็เป็นการบำรุงผิวไปในตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับผิวหน้าของเรานะคะ นอกจากจะสะอาดแล้วก็ไม่ทำให้รูขุมขนอุดตันแล้วเนี่ยเขายังเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยขัดผิวของเราไปในตัวด้วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสะอาดแล้วก็กระจ่างใสขึ้นมาได้นะคะ งั้นมาดูกันค่ะว่าเป็นตัวไหนนะคะ จะบอกว่าเป็นแบรนด์ high-end เลยค่ะทุกคน เป็นอันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของ Givenchy นะคะ Givenchy ตัวนี้มีชื่อว่า Givenchy cleansing cream-in-gel นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของเป็นเนื้อเจลนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่เป็นเนื้อเจลนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็เขียนว่าเป็น ready to clean ด้วยค่ะทุกคนเนี่ย คือจะบอกว่ามันดีมาก แต่ก็ราคาเนี่ยก็สมกับที่เป็นแบรนด์ระดับ high-end อยู่แล้วนะคะ Givenchy นะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ระดับท็อปเลยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ คือปูยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Givenchy ตัวใดมาก่อนนะคะ ก็คือได้มาลองใช้ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าเนี่ยก็ปลื้มปิ่มมากๆนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะอยู่ในปริมาณ 150 ml นะคะแล้วก็หลอดเนี่ยก็คุ้มค่ามากๆกับเงินที่เสียไปนะคะ เพราะว่าก็ใช้ไปนานเลยค่ะแล้วก็ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38 ยูโรนะคะ ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ 1,386 บาทนะคะ แต่ว่าราคาเขาลดลงมาเหลือ 26 ยูโรปูก็เลยได้มาในราคาที่ลดลงมานะคะ ก็ 26 ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 930 กว่าบาทนะคะ ก็นั่นแหละ ถือว่าปูคิดว่าอะไรที่ดีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็เหมาะกับผิวหน้าผิวกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่ เราควรจะมีไว้ใช้นะคะ เพราะว่านอกจากจะช่วยบำรุงผิวของเราแล้วเนี่ยเราไม่ได้ซื้อทุกวันนะคะ ทุกคนมันก็เหมือนเป็นการลงทุน เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนกับใครเราลงทุนกับตัวเอง เพื่อที่จะดูแลผิวของเราตัวเราเองนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ปูก็คิดแค่ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็คือมันอะไรที่ดีเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเองอยู่แล้วใช่ไหมคะก็นั่นแหละแล้วก็ตัวเนี้ยก็ดีอ่ะคือแบบหอมแพงมากๆเลยค่ะสมกับเป็นที่แบรนด์ high-end จริงๆทุกคนแล้วก็คือในส่วนผสมเนี่ยจะมีในส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจาก Prickly Pear Flower นะคะหรือว่าเป็นดอกแพรที่ดอกแพรตัวนี้จะเป็นดอกที่เป็นดอกของต้นกระบองเพชรนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาก็จะนำสารตัวนี้มาสกัดนะคะ เดี๋ยวปูก็จะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เจ้าดอกแพรอันนี้นะคะแล้วก็ จะไอเจ้าดอกแพรตัวนี้นะคะ จะมาทำให้แบบช่วยขัดผิวของเรานะคะ อย่างอ่อนโยนเลยค่ะแล้วก็มีกลีเซอรีนนะคะ ที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีสารสกัดจาก Opuntia Flower นะคะ หรือว่าเป็นต้นกระบองเพชรที่ขึ้นอยู่ในทะเลทรายนะคะ ก็จะทำให้ ปกป้องผิวของเราด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นการช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนคือมันดีมากคือแบบว่าอ่อนโยนมากๆในตัวเจลนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็มีความหอมแบบหอมแพงค่ะ ทุกคนไม่ได้เป็นแบบหอมฟุ้งออกมาแบบลักษณะของลักษณะน้ำหอมที่เราฉีดตามตัวเลยนะคะ เขาจะมีความหอมแบบหรูหราแบบหอมแบบลึกๆสุขุมสุขุมดูแพงเลยค่ะทุกคนคือแบบสมกับที่เป็นแบรนด์ Givenchy จริงๆนั่นเองนะคะงั้นมาดูกันนะคะว่าเนื้อครีมนะคะ เนื้อเจลของเขานะคะ มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคือแบบ คือปูใช้อ่ะปูแบบ แต่ครั้งแรกนะคะ ยังไม่ลงที่หน้าเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าทดสอบก่อนนะคะ ว่าจะแพ้ไหมนะคะ ก็ทาล้างที่บริเวณลำคอก่อนในวันแรกนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าวันถัดไปเนี่ยปูก็จะลงที่หน้าเลยแล้วก็ไม่มีความแพ้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะแบบ เป็นเนื้อเจลอะค่ะทุกคนแล้วก็ดีมากๆเลยปูก็ชอบมีแบบปลื้มมากๆนะคะที่ไม่ผิดหวังที่ได้ครีมเจ้าตัวนี้มานะคะได้มาใช้ล้างหน้าเพราะว่าเขาคือถ้าเราล้างหน้าไม่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นเนื้อลักษณะนี้นะคะทุกคน เนี่ยแล้วเวลาปูล้างหน้าไปปูก็จะวนวนวนไปล้างที่คอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือถ้าเกิด คืออย่าละเลยในการที่จะล้างหน้าให้สะอาดนะคะเพราะว่าถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบ รูขุมขนอุดตันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสิวหรือว่าอาจจะเป็นจุดแดงๆผื่นแดงๆขึ้นมาได้เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราไปเจอมลภาวะสิ่งสกปรกอะไรต่างๆมาเนี่ยการล้างหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ใจที่จะล้างให้สะอาดให้ความสกปรกพวกนั้นน่ะหลุดออกไปนะคะมันก็จะสะสมอยู่ในผิวหน้าของเราทำให้รูขุมขนอุดตันเป็นสิวหรือว่าเป็นผื่นเป็นจุดแดงๆทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่สะอาดเท่าที่ควรไม่สะอาด 100% เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ต้องเลือกใช้ในราคาที่แพงก็ได้นะคะเลือกใช้ที่เหมาะสำหรับผิวของเราแล้วก็ดีต่อสุขภาพผิวของเราแล้วก็เป็นตัวที่บำบัด ช่วยดูแลผิวของเราไปในระหว่างที่เราล้างหน้าด้วยเพราะว่าคือเราเวลาปูล้างหน้าเนี่ยปูไม่อยากให้หน้าปูแห้งในระหว่างที่ล้างเคยสังเกตว่าไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบพิเศษสำหรับล้างหน้าเนี่ยเคยใช้สบู่อะไรมาเงี้ยพอล้างเสร็จแล้วก็ปูก็เป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคะ ผิวหน้าเนี่ยก็แห้งนะคะหลังจากที่ล้างเพราะว่าผลิตภัณฑ์เช่นสบู่ปกติเนี่ยมันก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเวลาล้างไปมันก็แห้งเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับดูแลผิวหน้าไปด้วยล้างหน้าทำความสะอาดได้ดี 100% ไปด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับตัวเองแล้วก็ล้างหน้าทำความสะอาดแล้วก็ดูแลผิวหน้าของเราไปแล้วในระหว่างที่เราล้างไปเนี่ยมันก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนมันช่วยทำให้ผิวหน้าเราสะอาดเกลี้ยงเกลานะคะแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกออกไปได้หมดจดนะคะไม่ทำให้รูขุมขนอุดตันแล้วก็ไม่ทำให้เกิด ผิวหน้าอักเสบหรือว่าเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเลือกใช้กันนะคะทุกคนเนี่ยหอมแบบคือถ้าใครไม่ชอบน้ำหอมนะคะก็ต้องบอกว่าก็อาจจะไม่ชอบนะคะเพราะว่าตัวนี้เขามีน้ำหอมอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าปูเป็นคนที่ชอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่มีความหอมละมุนละมุนบางๆเบาๆเนี่ยปูรู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลายกับตัวเองจริงๆมากๆคือมันรู้สึกว่ามันได้บำบัดในกลิ่นที่เขามีอยู่ในส่วนผสมของสกินแคร์ด้วยนั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะก็นั่นแหละคือเขาก็สมกับเป็นแบรนด์ของระดับ high-end แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเลยนะคะของ Givenchy ก็นั่นแหละคือถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็เขียนไว้นะคะแล้วเดี๋ยวปูจะมาตอบก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามค่ะเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ